สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้ก็ อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับ มาเก็บฟืนครับ ฟืนที่เลื่อยไว้นะครับ มัน นี่ครับ ฟืนตรงเนี้ยที่เลื่อยไว้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ขนขึ้น ทินแหงนะครับ หรือกระบะข้างหลังเนาะ ใช้ เอ ที วี Featuring ขนลาก นี่นะครับทุกคน อยากเป็นประมาณนี้นะ ต้นไม้ก็กำลังเขียวนะครับ ตอนนี้ อันนี้ออกดอกแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันต้น มันอะไรวียอกหรือเปล่าวียอก วียอก หรือว่าบียอกนะ มันมีดอกผมไม่เคยเห็นดอกมันนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าต้นไม้ก็มีไม่ ไม่กี่ชนิดครับ <coughs> โอ้ย นักชิวเลย เมื่อเช้านะครับ หิมะ หิมะตก <laughs> สององศา ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สี่ห้า องศาแล้วครับ ไม่มีหิมะแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสนะวันหนึ่งหลายฤดูครับ ทุกคนอยู่ที่เนี่ย จะมีทั้งหนาว มีทั้งแดด บางวันก็มีฝน เนี่ยเมื่อเช้ามีหิมะ แล้วก็มันก็เย็นนะครับ กลางคืนก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ อันนี้ก็คือฟืนที่เก็บมาแล้วเนาะ เต็มแล้ว แต่ แต่ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยตรงนี้นะครับ จะมาอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อวานก็ เขาได้หว่านเม็ดหญ้านะครับ เมล็ดหญ้า เม็ด เม็ดหรือเมล็ดนี่แหละ แถวนี้เมื่อวานเนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ได้หว่านไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะไถกบหรือเปล่านะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นสตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไอ เอาผ้าขาวมาคลุมนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มไอ้นั่นแล้ว เห็นไหมครับ เขียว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 ไปหมดแล้ว ทุกคน แต่อากาศมันยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าอากาศดีๆ อาจจะได้ปั่นจักรยานอีกรอบครับ ปั่นไปทางทะเลทางโน้นนะครับ ทีเนี้ยไปทางโน้น ตรงโน้นก็จะ ถนนจะสวยครับ เพราะว่าถ้าหน้าร้อน ดอกไม้มันขึ้นเนาะข้างทาง มันก็จะ ทำให้มีสีสันอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้ ทรงผมใส่หมวก ทรงไม่เป็นทรงเลยครับ ดูนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ ลมก็โอ้น้ำมูกไหล เย็นๆเนาะทุกคน ตอนนั้นก็เดินไปทางโน้นนะครับ แล้วข้ามไปทะเลฝั่งโน้น ไอ้น้ำตรงนี้ก็ไม่เป็นน้ำแข็งแล้วนะทุกคน มันละลายหมดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูเนาะ สามสี่นาทีครับ จะได้ลงนะครับเนาะจะได้ให้ทุกคนได้ดู วิวทิวทัศน์บรรยากาศ ที่ผมได้อยู่นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตก ไม่ใช่น้ำตกที่ครับน้ำมันไหลลงมาจากภูเขาเนาะ แล้วมันจะมีดอกไม้สีม่วงๆขึ้นแถวนี้นะครับเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูสวยเหมือนกันนะครับตรงเนี้ย นะครับ มาสักสามสี่นาทีก็พอครับ ขี่ เอ ที วี มาเนาะวันเนี้ย โอ้ย นี่นะครับทุกคน จะไปแล้วนะทีเนี้ย มาแบบสั้นๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสั้นๆครับทุกคน ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย